โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามากับกิจกรรมใหม่นะครับ กิจกรรม Synchro และ Link นะครับผมก็วันนี้ผมจะมาพาเล่น deck ยืมนะครับผม deck ยืม ทีเนี้ยจริงๆแล้วกิจกรรมนี้มี deck ให้ยืม3 deck นะครับ แต่ว่า ใครที่ชอบ เรียกว่าไงดีใครที่แบบว่าไม่อยากเสีย อยากเล่น deck ยืมจังเลยเล่น deck ไหนดีนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำให้แล้วนะครับ ก็คือ deck ยืมนะครับจะมีทั้งหมด3 deck นะครับ มี Infernoble Knight นะครับ มี Dragunity นะครับ แล้วก็มี Agent นะครับ ซึ่งเท่าที่ดูแล้วเห็นไหม Dragunity ก็ ไม่ค่อยแรงมากนะ เป็นไข่แบบเล่นมังกรลมนะครับ แล้วก็ Dragunity ลำนิดๆหน่อยๆนะแล้วก็ทุก deck มี hand trap เหมือนกันก็คือAsh 3แล้วก็ Imperm 2นะครับ แล้วก็ Call by the Grave 2นะครับ ก็คือทุก deck ก็จะมีแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ ส่วนนี้เป็น Infernoble Knight นะครับ วันนี้ผมจะมาพาเล่นอะไร จะพามาเล่น Agent นะครับผม ซึ่งจริงๆ ช่องเราเคยทำมาแล้ว แต่ว่าเป็น Agent Sprite นะครับไว้เล่นกับนี่เนาะ แต่ว่าตอนนี้เรามาแนะนำ deck Agent ที่เอาไว้เล่นในกิจกรรมยืม โอเค ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยนะครับผมก็ใบแรกครับ กระแป๋ง3ใบ คอนเซปต์ของ deck นี้คืออะไรครับ คอนเซปต์ของ deck นี้ครับคือทำอะไรก็ได้ทำยังไงก็ได้ครับ ให้ Agent Venus นะครับ อยู่บนบอร์ดและใช้เอฟเฟกต์ได้ยาวที่สุดนะครับ Agent Venus บอกว่า จ่ายไป500ครับ เรียก Mystical Shy Ball หรือว่าผมจะเรียกว่ามันว่ากระแป๋งนะ โอเค อาจจะแปลกหน่อยแต่ว่ากลุ่มผมเรียกกันว่ากระแป๋งอ่ะมันชินไปแล้วนะ ก็คือกระแป๋งก็คือบอลเหลือง3ตัวนี้นะครับ คอนเซปต์ deck เรานะครับ จะทำยังไงก็ได้นะครับ ให้เรียก วีนัสมาแล้วก็สแปมกระแป๋ง แล้วก็ลิงครับ แล้วก็เอามาลิงก์ทำนู่นทำนี่ จบบอร์ดจบเป็นอพอลโลซ่า Mystic Flare แล้วก็ Chaos Angel ประมาณนี้นะครับ บอร์ดจะเล่นประมาณนี้ จริงๆ ถ้ามีคริสเทีย deck จบบอร์ดจบมันจะกลายเป็นคริสเทีย แต่ว่า นั่นแหละ แต่ว่าในกรณีที่มันไม่มีเนาะก็คือเขาไม่ได้ใส่มาให้นะครับ ก็คือมันจะวนกระแป๋งแล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกใบหนึ่งนะครับ ก็คือ Agent Venus นะครับผมมันบอกว่า ใช้เอฟเฟกต์ได้แค่อย่างละครั้งเท่านั้น อย่างแรกคือ move Venus ตัวนี้ครับ move Venus ธาตุแสงตัวนี้เพื่อลงได้นะครับอีกเอฟเฟกต์นึงบอกว่าจ่าย point 500ถึง 1,500 ครับนำกระแป๋ง จาก deck เอ้ยนำกระแป๋งจากสุสานหรือว่าจาก move zone ขึ้นมาบนบอร์ดตามที่จ่ายไปละ500นะครับ ก็คือจ่ายได้มากสุด 1,500 เนาะแล้วก็มันไม่ได้จ่ายทีละครั้งนะ มันจ่ายทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็กระแป๋งถ้าออกจากสนามด้วยวิธีนี้นะครับ จะกลับไปใต้ deck แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าเรายื่นมาถึงเรา normal Venus จ่าย500 500 500 เอาไปเข้ามาเล่นเสร็จปุ๊บ เรา special ตัวนี้มาแบบด้วยวิธีอื่นที่ไม่ใช่เอฟเฟกของมัน จ่าย1,500ครับ เอากระแป๋งออกมา ใช่ปะแล้วก็ link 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 กับ deck ครับ ก็จ่ายอีก500 500 500จ่ายรวมทั้งหมดจ่าย4,500เราจะได้กระแป๋งทั้งหมด 9 ตัว พูดง่ายๆคือเราจะเอามอน 9 ตัวนี้มาลิงก์แล้วก็สร้างบอร์ดครับ ส่วนมาดูใบอื่นกันนะครับ ใบนี้นะครับบอกว่าลงมาครับ search การ์ดที่ชื่อ Agent นะครับ Agent มีใครบ้าง มีคนนี้ครับ มีเนปจูนนะครับ มีวีนัสนะครับ มี วีนัสเหมือนกัน มี Master Hyperion แล้วก็ Majesty ไป Hyperion อันนี้ไม่ใช่ Agent เนาะ แล้วก็มี Agent ยูเรนัสนะครับผมก็ ทีนี้มันก็คือมันจะ search ได้ จะ search ได้ 3 ตัวนี้นะครับ เอ้ยสี่ตัวนี้นะครับ มีเนปจูนวีนัส วีนัสมืดนะครับ แล้วก็ยูเรนัสนะครับ แล้วก็ทีเนี้ย แต่ว่าครับมันบอกว่าถ้ามันมี field อยู่ field คือไปไหน field คือไปนี้นะครับ Sanctuary in the Sky นะครับผมก็จะสามารถ search ไฮเบเรียนแทนได้นะครับ ก็คือ2ใบนี้นะครับ ก็จะ search 2ใบนี้แทนได้ อ่ะ โอเควันนี้บอกว่าถ้ามี field อยู่กระโดดได้ครับ แล้วก็ turn ละครั้งครับ โม Agent ครับก๊อปดาว ประมาณนี้ เออ มี field ครับวันนี้บอกว่าทิ้ง special Agent อ่ะ ทีนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าแบบ ทิ้งมือ special Agent จากหลุมหรือมือก็ได้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราทิ้งมัน special คนนี้ก็ได้ หรือว่า special คนนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ ใบมันจะมีทางต่อเยอะนะ ก็เพื่อนๆก็มาลองเล่นดูกันได้ มาดูด้วยกันได้นะครับ แล้วก็มีคนนี้ครับ The Scarlet Water in the Sky นะครับ ก็ บอกว่าใช้เสร็จแล้วนะครับ มันจะ search ได้นะครับ ก็คือ search คนนี้ search ได้ 2 ตัวนะครับ คือ search Earth กับเนปจูนได้ 2 ตัวนะครับ search วีนัสไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันบอกว่า search คนที่มี text Sanctuary in the Sky ขึ้นมือนะครับ ก็มีคนนี้คนนี้นะครับ มีคนนี้มีคนนี้ จะได้ประมาณนี้นะครับผม โอเค ส่วน Extra นะครับ Extra Deck หลักๆเลยนะครับที่ใช้นะ คือผมตัวไหนไม่ใช้อ่ะผมจะไม่แบบจะไม่อธิบายเลย อย่างนี้อาจจะใช้บ้างก็คือ ถ้ามี field อยู่ก็จับความไว จับความ speed 2แต่ว่าไม่ได้ใช้แน่นอน ถ้ามือติดจบตัวนี้โอกาสยากมาก ถ้าไม่ได้แบบ โดนขัดเยอะนะครับ ซึ่งเขามีแค่แอชกับอิมเปอร์ ผมมองว่า โดนขัดไม่ยาก คือแบบยังไงก็ไม่ได้จบตัวนี้แน่นอน ตัวนี้มันเป็นตัวบอร์ดโดนขัดครับ ก็คือตัวหลักๆจะเป็นตัวนี้ครับ Master Flare Hyperion นะครับ ก็คือเป็นตัว key เลยบอกว่า โม effect Agent หนึ่งใบใน deck แล้วก๊อปเอฟเฟกมา แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราลงตัวนี้โมคนนี้ก็ได้เอฟเฟกคนนี้มาเลยนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องลง อ่ะ หรือว่าจะเป็นคนนี้นะครับ โมแล้วก๊อปแบบว่าดึงดึงมาเลย special จาก move zone จากหลุมมาเลย ก็คือแบบมันทำให้แบบเราลดขั้นตอนลงไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ มี Chaos Angel นะเพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วนะก็ Synchro ด้วยแสงหรือ synchro ด้วยมืดได้เทคนู่นนี่นั่นนะครับ ไม่ต้องใช้ tuner ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี คนหลักๆจะเป็นคนนี้ครับ นี่คนนี้ คนนี้บอกว่าใช้ Fairy 2ตัวนะครับ ใช้กระแป๋ง2ตัวนั่นเอง ส่วนใหญ่จะใช้กระแป๋ง2ตัวครับ บอกว่าลงมาแล้วมันจะเอาการ์ดติดชื่อ Sanctuary in the Sky ครับ จาก deck อะครับ ลงสุสานได้ แต่ว่าในกรณีที่เรามี field อยู่บนบอร์ดนะครับ หรือว่า อยู่ในหลุมนะ เราสามารถ search Earth จาก deck ขึ้นมือแทนได้ ซึ่งเทคนี้เราไม่อยาก search Earth ครับ เราอยากโม่มากกว่า เราจะเอามาโม่คนนี้ คนนี้ คนนี้ตามที่ขาด เนาะ แล้วก็ อีกเทคหนึ่งบอกว่าสั่งเวย Fairy ยิง แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นตัวปลายทางเนาะ ต่อไปเป็นคนนี้ คนนี้ครับลิง3ใช้บอกว่าใช้ Fairy 2ตัวนะครับ ก็คือกระแป๋ง3ตัวจะได้คนนี้แน่นอน บอกว่าทิ้ง1ครับ แล้วก็ search Sanctuary in the Sky ขึ้นมือ หรือว่าการ์ดที่ติด Sanctuary in the Sky ในเทคขึ้นมือได้ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเรา search คนไหนได้มั่ง คนนี้ search ได้ไหมคนนี้ search ไม่ได้ ใส่คนนี้ได้นะครับ ใส่คนนี้ได้เหมือนเดิมสองคนนี้นะครับ หลักๆก็ search สองคนนี้ได้นะครับ หรือ search จริงๆก็เอาคนนี้ search คนนี้ก็ได้ก็ไม่แย่เนาะนะครับ หรือว่าถ้าบอกว่าถ้ามันมี field อยู่ครับ มันจะทิ้ง search Fairy หนึ่งใบขึ้นมือ เพราะฉะนั้น บอกได้เลยว่าปังมากๆนะครับใบนี้บอกเลยโคตรปัง นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเสร็จปุ๊บเราก็จะเอามาขึ้น Mekk-Knight นะครับ Crusadia เอาว่าแม็กในกรณีเนี้ยถ้าเราจะขึ้น Mekk-Knight Crusadia ปกติเราจะใช้คนนี้ใช่ปะจ่ายกระแป๋ง3ตัวจ่าย5,500เรียกกระแป๋ง3ตัวใช่ไหมเราจะได้ Crusadia 1ตัวนะครับ ก็คือ 4ทำคนนี้ขึ้นคนนี้ แล้วก็เอากระแป๋งไป link Spider ครับ เป็นมอนเหลืองนะ เอามอนเหลืองมา link Spider แล้วก็ได้ Mekk-Knight นะครับ แต่ว่า Mekk-Knight ยังไม่ค่อยได้ใช้ ผมมันจะขึ้นอโปโลซ่ามากกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่า deck combo มันประมาณไหนนะ โอเค combo คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็แล้วมีกับดักนะครับ กับดักก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ คนนี้บอกว่ามี field negate เวทกับดักเอฟเฟมอนนะ เป็นพระเจ้านะ แบบไม่จ่ายไรนะครับ คนนี้แบบว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วแล้วก็เธอละครั้งไม่มีมอนนะครับ สเปรย์ Fairy จากมือได้นะ เออนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงนี่วันนี้จะถือว่าเป็น Sanctuary the Sky นะครับ เปิดมาเอาการ์ดเวทกับดักชื่อ Sanctuary the Sky มาเซตได้นะครับผม แล้วก็ Move Fairy ใบประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้นะ ไม่ค่อยได้ใช้เลยสองใบนี้ คือถ้า combo เราติดฝั่งตรงข้ามไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะ โอเค สำหรับแนะนำ deck ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันเลยนะครับ โอเคครับผมนะก็ มาอยู่ที่เกมแรกกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่า replay ทั้งหมด 5 replay นี้นะครับ เป็นเกมทั้งหมดที่ผมได้รำที่เหลือฝั่งตรงข้ามกดยอมแพ้เอาไปก่อน จนถึงได้ sleeve ผมเล่นเพื่อแค่ได้ sleeve เนาะส่วนใครอยากเล่นให้ถึง 5,500 ก็เล่นได้นะครับผมนะโอเคครับผมมาถึงครับมือแรกนะครับเป็นเอิร์ธนะครับเป็นไฮเปอเรียนนะครับเป็นวาฮาร่านะครับแล้วก็เป็นไบเซิร์ดของเรานะครับ ทีฝั่งตรงข้ามเล่น ซอโซนะครับ มาใบแรกเนี่ยคือผมไม่รู้แหละว่าคือจังหวะนี้ผมมองว่าถ้าเขาได้ search อ่ะมันน่าจะยาวเนาะผมก็เลยมองว่า ถ้างั้นเรายอมไปวัดแบบ ใบ one card เขาดีกว่าว่าแบบใบแรกเขาจะเป็นใครนะครับ เพราะผมไม่อยากโดน5ดาวอ่ะผมกลัวเขามี5ดาวผมกลัวเขา search 5ดาวมานะครับสรุปเขา normal Thai R move นะครับ สร้างโทเค็นนะครับผมแล้วก็เป็นชีเฉานะครับชีเฉาก็ search ครับ search กับโม่นะใช่ปะsearch กับโม่ครับก็เดี๋ยวผมก็โดน5ดาวอยู่ดีนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ขัดใบแรกไป นะเขาโม่เป็น วิชูด้านะ แล้วก็5ดาวมาครับจำชื่อไม่ได้ อะไรลองยวน เป็นเฟลอร์ครับก็ทีนี้ครับบอร์ดเขามี2 negate นะ ยิง1,200ครับแล้วมอบ1ใบนะครับใบที่มอบ1ใบไม่รู้คืออะไร บนมืออาจจะแอชนะครับบนถ้าเป็นอย่างแย่เลยคือแอชกับอิมเปอร์ ชีนิ้วชีดาบ ตอนนี้มือเรามี4ใบครับ ทีนี้เป็นไง จังหวะนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าอย่างแย่นะครับ ทีนี้นะครับผมเลือกที่จะใช้ใบนี้นะครับเพื่อถ้าเขา negate เนี่ยผมจะได้ใช้อีกรอบหนึ่งนะครับถ้าเขาเอาเฟอร์ negate เนี่ย สรุปผมเจอแอดครับตามที่คาด ผมก็ normal ผมก็ใช้วาฮาร่าครับ 0.002% วาฮาร่าครับสเปมอนครับเขาก็ไม่ negate นะ ผม normal search ครับจังหวะนี้นะครับ เขาคงคิดว่าแบบ จริงๆจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่จริงๆอ่ะถ้าเขาเล่นถูกผมแพ้แล้ว ใช่ป่ะจริงๆถ้าเขาเอาเฟอร์ negate เลยอ่ะก็คือแตกเลยถูกป่ะ ใช่ไหม นะครับ แต่ว่าเขาดันเอาซอสโซมา negate move negate ผมก็แบบอ้าว อย่างนี้หวานเลยนะครับ พอ move negate อย่างนี้ครับทำ Chaos Angel มาเลยครับ Chaos Angel มาเลยครับ move เฟอร์ครับ ฝั่งตรงข้ามแตกเลย เป็นใบหมอบไปอะไรไม่รู้แต่ว่าเขาเล่นผิดไปแล้วนะเขาผมโดนอันเอฟจากมอนนะเขาก็แพ้เลยนะครับ นี่คือแบบเห็นปะคือแบบ เก่งขนาดไหนที่เก่งไม่ใช่ผมแต่เป็น Chaos Angel นะครับไปดูคลิปต่อไปเลยดีกว่า แล้วก็มาสู่คลิปที่2กันเลยนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมนี้นะผมก็นะครับมือนี้นะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่ามีกับดักเคาน์เตอร์นะครับเราได้เริ่มก่อนนะเราคำนวณไว้เลยนะครับว่าจะเล่นยังไงนะ จังหวะนี้ผม ก็ normal ไปก่อนเลยนะครับจริงๆเราไม่ควร normal นะแต่ว่า normal กันไปก็ได้ครับ นี่ครับตามสูตรครับ normal เรียกกระแป๋งออกมาเลยนะครับ3ตัวนะเห็นปะจ่าย 1,500 เรียกกระแป๋ง3ตัวนะครับ ลิงเป็น The Moon ครับ Moon ลงมาโม่ครับ โมไฮเปอเรียนนะครับ แล้วคนนี้มาเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้ก็ ไม่ค่อยอาจจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ search Earth มาครับ search มาทำไมก็ไม่รู้นะครับ ทำเอาโพโลซ่าไปเลยแก้เขิน แล้วก็ move คนนี้ขึ้นมาครับ แล้วคนนี้บอกว่าสเปรย์จากหลุมได้เนาะเขาค่อนข้างเก่งนะครับ เป็นไฮเปอเรียนล่างมืดครับ move สเปรย์จากหลุมได้ คนนี้นะครับ บอกว่าโดน move search field ครับผม เพราะจริงๆแล้วอ่ะเราต้องไม่เหลือกาแปงไว้ทุกคน เมื่อกี้เราต้องลิงก์ คนนั้นทิ้งไปก่อน เราต้องลิงก์วีนัสทิ้งไปนะครับ แล้วก็เอามือทิ้ง คนนี้มา แล้วก็ search มา เล่นแค่นี้เลย ทีนี้พอผมเล่นผิดผมเล่นแค่นี้ แต่ว่าผมอยากได้ field อยู่แล้วนะ เพราะว่าผมมีกับดักเคาน์เตอร์ไง ผม search field ได้ แล้วผมมองว่าถ้าเราเล่นผิดไปแล้วก็ เราถืออย่างนี้ไว้เล่นก๊อกหน้าแล้วกันนะ น่าจะพอฝ่าได้นะครับ เขาเล่น deck อะไรก็ไม่รู้ครับ Dice Dungeon นะ ผมก็เลยเลือกที่จะปาแอดใบนี้เลยนะครับ ไม่ให้ search นะครับ ลงใบนี้มาแล้วใช้เวทครับ ใช้เวท search มอนครับ แล้วก็ใบนี้ครับแซกสเปรย์ผมก็เลยเปิดพระเจ้า เปิดพระเจ้าเลยนะครับ ครับผม ห้ามยอมเลยนะครับ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าผมมี agent search ไฮเปอเรียนได้นะ แต่จริงๆผมมีไฮเปอเรียนอยู่แล้วนะครับ โอเค ไปดูเกม อันนี้ไปดูลำผิดนะ เดี๋ยวหาแบบลำถูกๆมาดูบ้างแล้วกัน โอเคครับผมมาดูคลิปที่3กันนะครับ ก็เหลืออีก2คลิปเนาะ บอกเลยมือนี้ก็ค่อนข้างที่จะตรึงอยู่นะครับ ทีเนี้ย ผมรู้แล้วใช่ไหมว่ามันเป็นผมสามารถลงไป search ได้นะครับ ทีเนี้ย ผมก็เลยเลือกที่จะดิสเนปจูนสเปรย์วีนัสก่อนนะครับ แต่ search ก่อน search Earth มาก่อน ลง Earth ก่อนด้วยนะครับ ล่อของ ล่อเนปคือในเนี้ยจังหวะเนี้ยนะครับ จริงๆอ่ะ มัน search คนอื่นได้นะ แต่ว่าผมเลือกที่จะ search คนนี้เลย เพราะในหัวอะไรคิดไปไกลละว่าแบบ มันเป็นยังไงนะครับนะครับ จ่าย 1,500ครับ มันถือที่ถือว่ามือดีมากๆนะครับอ๋อแล้วก็ จำไว้นะครับว่า Agent Moon เนี่ยมันลิงก์ชี้ขวานะเพราะฉะนั้นเราต้องเหลือช่องชี้ขวาให้มันนะครับ อย่ามาลงช่องกลางอย่างนี้นะ มันจะมาโดนบังคับนะครับ ครับคนนี้ครับลงมาโม่เหมือนเดิมครับ โม่มาเจสตี้ไฮเปอเรียนนะครับ move สเปครับ search field ครับผม ทีนี้ synchro ครับ เป็น Master Flare Hyperion ครับผม พอเป็น Master Flare Hyperion เสร็จปุ๊บ ทำคนนี้มา Mekk-Knight Lord นะครับ แปะ field ครับ แล้วก็ทิ้ง search ใครก็ได้นะครับ search ไฮเปอเรียนขึ้นมานะครับผม จังหวะนี้ครับ โม่ทีนี้เห็นป่ะมันบอกว่าผมจะโม่คนนี้ โม่ Destruction Venus นะครับอันนี้เป็น Creation เนาะก็คือร่างมืดนะครับ แล้วก็ก๊อปเทคมาครับ อันนี้ผมจ่าย1,500ครับ เลือกกระแป๋ง3ตัวครับ สเปรย์กระแป๋งกลับมาเห็นป่ะเราวนกระแป๋งกลับมาแล้ว แล้วเห็นป่ะเรามันก็กลับ deck ไปนะครับ เป็นผมเลือกที่จะเป็น คนนี้แทนฮิปซิงเกอร์นี่นะครับจ่าย500ครับ เป็น Link Spider ครับ เป็นอพอลโลซ่าครับผม นะครับผมก็ move spray ครับ จริงๆไม่ต้อง move spray ก็ได้นะสเปรย์เลยก็ได้ครับ แต่ว่า move spray ไปก่อนทีนี้จ่าย500ครับ แล้วก็ ซิง10ดาวเป็น Chaos Angel นะครับ นี่ฝั่งตรงข้ามก็โอ้โห Black Magician ไปนี่ครับ Master Flare ครับ บอกว่าถ้าเห็นการ์ดฝั่งตรงข้ามนะ active card นะครับ เราจะ move Fairy 1ใบนะครับ แล้ว move การ์ดบนสนามฝั่งตรงข้ามได้1ใบนะครับผม ก็เขามีใบเดียวนะครับ ก็เลย move ใบนั้นไปนะครับ ผมไม่อยากให้เขาเอา กับดักมาแปะเนาะ ทีนี้ครับ เนครับ ใช้3ตัวก็เนเลยครับ ใช้อพอลโลซ่า negate ไป มอนเราโดนไม่โดนตีตายอยู่แล้วนะ เราทิ้ง search ได้อีกใบหนึ่งครับ ลงมาก็เนอีกครับ ฝั่งตรงข้ามตีไม่ได้ ตีไม่ตายนะ เพราะว่า Chaos Angel ใช้แสงกับมืดมานะครับ กันไว้นะ เขาต้องผ่านเลยนะครับ แล้วสุดท้ายแล้วเขาน่าจะยอมแพ้นะครับ เพราะว่าเขาน่าจะรู้ว่าแบบ ตานี้โดนโถมอีกนะครับ เห็นไหม เห็นเลยเราเหมือนกับ deck เหมือนกิจกรรมนี้เราลำเสร็จก็ชนะแล้วนะครับ คืออยู่ที่ว่าใครลำก่อนนั่นเอง โอเค เราไปดูอีกสักคลิป2คลิปกันนะครับผมก็มือนี้ค่อนข้างที่จะแบบ เป็นใบเปิดที่แบบ ก็ดีนะ ที่เราแปะวาฮาร่าก่อนเลยครับ จังหวะนี้ต้องใช้วาฮาร่าสเปรย์ มาเจสก่อนนะครับ มาเจสตี้ไฮเปอเรียนเนาะ แปะ field ครับ จังหวะนี้แปะหรือไม่แปะ field ก็ได้นะ แต่แปะไปเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะลง Diviner Herald นะครับ ลงโม่คนนี้ครับคนนี้บอกว่าทีอาร์สบอกว่า สั่งเวยและสเปรย์ขึ้นมาได้ครับ นะครับผมสั่งเวยสเปรย์ครับ ปิ้ง มีเสียงด้วยมีเสียงให้นะครับทีนี้แล้วมันจะออกนอกเกมนะครับ แล้วก็ Diviner บอกว่า โดนสั่งเวยสเปรย์ Fairy จาก deck 2ดาวลงมาครับ ก็สเปรย์หมูน้อยบูเตนนะครับผม สเปรย์ออกมาแล้วก็ synchro 9กับ1เป็น10ครับ Master Flare ไฮเปเรียนครับ เอฟเฟกต์ Master Flare ครับโม Creation Venus นะครับผมก็วีนัสแสงนะสเปรย์3ตัวนะครับ เห็นไหมโมสเปรย์โมสเปรย์โมสเปรย์ ทีนี้ครับเห็นไหมว่าตอนผมลิงก์อ่ะผมจะลิงก์ลงช่องนี้เห็นปะเพราะผมให้เหลือตรงกลางไว้เห็นไหม อันนี้ผมก็ search คนนี้มานะครับ เก็บไว้เล่นตาหน้า แล้วผมก็ Chaos Angel ครับ แล้วผมก็ move คนนี้อีกผม move คนนี้เสร็จปุ๊บ แม่ มันเป็นคนนี้นะครับ แต่ทุกคน เป็นไง เห็นอะไรไหมเหมือนผมจะ search ผิด ใช่ป่ะอ๋อจังหวะเนี้ยผมกดผิดนะ จังหวะมูนเนี่ยครับผมไม่ได้จะ search ไอ้นี่มานะครับผมอาจจะโม่ตัวหนึ่งดาวลงไปนะครับ เอ้ยจะโม่ไอ้นี่ลงไป อ่ะไม่เป็นไรครับแล้วก็แก้ผ้าหน้ารอดไปนะครับทิ้ง search ไปแล้วก็ทำอพโลซ่าไปอันนี้เหมือนแก้บอร์ดตัวเองในการเล่นผิดนะแต่ว่าบอร์ดจบเป็นแบบนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับ ถ้าเล่นถูกอาจจะดีกว่านี้แหละนะครับแต่ว่านี้มาเล่นให้ดูว่าแบบช่วงเล่นเอาจี้แอบเล่นที่ทำงานนะครับผม <laughs> กิจิกิครับก็โยนแอดเลยนะครับใบแรกโยนแอดทิ้งเลย คือไม่รู้หรอกว่าทำอะไรได้แต่ว่าใบนี้ต้องโยนแอดทิ้งนะครับเพราะว่าใบอื่นมันขัดไม่ได้เนาะ เขาก็แตกเลยนะครับเห็นไหมผมบอกแล้วลำเสร็จนี่คือแบบชนะเลยถึงแม้ว่าจะลำผิดแต่ก็ยังชนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปสุดท้ายกันนะครับ โอเคครับผมนะเรามาอยู่กันที่คลิปสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับแนะนำ deck Agent นะครับผมให้ดูว่ามือนี้ค่อนข้างที่จะเน่านะครับผมก็ดูเลยว่าปูเจนนะครับไม่ควรอยู่บนมือนะครับก็อยู่บนมือนะครับ กระแป๋งไม่ควรอยู่บนมือก็ยังอยู่บนมือนะครับแต่ว่าใส่สามมาขึ้นมือหนึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะมันเรื่องปกติของ deck นี้นะครับ ครับผมฝั่งตรงข้ามเริ่มก่อนนะฝั่งตรงข้ามเล่น ปาอวกาศนะครับผมฝั่งตรงข้ามก็ลำครับลำแล้วลำอีกลำไม่รู้เรื่อง นะครับผมเนี่ยลำอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ฝั่งตรงข้ามปาอวกาศมา แบบชิบชับชิบชับ นะครับ ครับโอ้บูแบนนิด เลงมูฟ เซต ครับผม standby phase เขาก็จะกลับ standby ผมเขาจะกลับมา2ใบนะครับผมจั่วชี้นิ้วครับไม่ได้ช่วยนิดนึงนะช่วยนิดนึงฮะ จังหวะนี้นะครับผมรู้ว่าถ้าผม normal เนี่ย ผมจะเสียเปรียบมากๆเลยนะครับ จังหวะนี้ผมเลยเลือกทิ้งที่เนปจูนนะครับแล้วก็สเปรย์คนนี้มานะครับ Creation นะ จังหวะนี้นะครับถ้าเขาใช้อ่ะเขาจะต้องแบบว่า move board ผมด้วย2ตัวเนี่ยผมก็จะแตก จริงๆเนี่ยจะโดนจังหวะนี้ถ้าผมโดน move นะผมก็จะแตกเลยใช่ป่ะ ทีนี้เขาไม่ทำครับเห็นไหมเขาปล่อยมา2อันแล้วผมก็กลัวถ้าผมปล่อยมาอีกตัวหนึ่งเขาจะต้องทำ move board แน่ๆใช่ป่ะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะ ล้อเป็นมูนก่อนครับลงมูนมาโม่ก่อนนะครับ ทีนี้ลงมูนมาโม่นะ เขาเลือกที่จะ synchro นะครับ synchro เป็นใบนี้นะครับ ออโรราวิว ครับนึงนะผมอ่านคนนี้ก่อน เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมการ์ดใบนี้มันถึงไม่ระเบิดนะครับ มันบอกว่า when this card is synchro summon นะครับ you can destroy all opponent attack position monster ทำไมครับทำไมมันไม่ระเบิดครับ เพราะว่าตอนเนี้ยตัวเนี้ย chain 1ครับ ลงมาโม่ครับ chain 2 synchro ครับ chain 2 synchro เสร็จปุ๊บ เป็น White Aura Veil นะครับ แล้วก็เป็น Protection of Agent Moon โม่ลงไปนะครับ โม่ Majesty Hyperion ลงไป ทีเนี้ยสิ่งสุดท้ายที่มันทำสำเร็จนะครับ คือ Protection Moon น่ะโม่นะครับ ไม่ใช่การ summon เพราะฉะนั้นการ์ดใบนี้มันติดชื่อว่า when you can นะครับพอติด when you can เนี่ย ก็ทำให้ติด missing นะครับทำให้ไม่สามารถทำลาย monster ตั้งตีได้นะครับผม ผมก็เลย โอเค ชี้นิ้วครับ คนที่เขาใช้เอฟเฟกต์เนาะก็เลยชี้นิ้วไปนะครับเขาเลือกที่จะปาชี้ดาบชี้ประกาศชี้นิ้วนะแล้วก็ใบชี้นิ้วผมนะครับ เป็นไงนี่โม่ชี้นิ้วด้วยนะครับจังหวะนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เขาก็ search ขึ้นมือไปนะครับ จังหวะนี้ก็จ่ายอีก500ครับคราวนี้จังหวะจ่ายอีก500อ่ะผมกะว่าถ้าเขาไม่ยิงอ่ะผมก็เอาอีก500ไปเนี่ยมันบอกว่า sac fairy ยิงได้นะครับก็ผมก็กะจ่าย500แล้วก็ sac ยิงไปเลยนะครับแต่ว่าพอผมจ่าย500เขาก็ take action ครับ โดยการที่ทำโกติ ดีบิยอนออกมานะครับ move board จังหวะนี้นะ ผมรู้แล้วว่า บนมือเขามีใบสเปรย์ ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับผมแล้วแต่เขามี chain อยู่นะแต่ผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรครับวันนี้ผม move ครับ ไหนครับ search field ครับผม นะครับผม move แสงครับผมก็ move หลุมเขาครับ ผมไม่รู้ว่าอะไรเพราะคือผมกะ move หลุมเขาเล่นๆนะเพราะว่าผมอยากรู้ว่าเขาจะกระตุกกระติกอะไรไหมจะเป็น Veiler หรือเปล่าเขากลัวผม move หลุม move ปลาเขาทิ้งไหมนะครับก็เลย move 2ครับสเปรย์คนนี้มาคนนี้บอกว่า Quick Effect ใน main phase ครับ move ปลา2ใบสเปรย์จากมือหรือจากสุสานได้นะครับ แล้วก็ถ้าการ์ดใบนี้ summon ลงมานะเรามันสามารถชี้ได้ว่าถ้าการ์ดใบนั้นออกสนามจะไปไหนครับคือซึ่งเขาสเปรย์มาแล้วชี้ตัวเอง ครับชี้ตัวเองนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับ search field ครับ search the earth นะครับ เราแปะ field ก่อนครับแล้วเราลงแล้วเรา move ก่อนนะเรา move อีกตัวหนึ่งทิ้งไปก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขามีอะไรมาเล่นแปลกๆนะครับแล้วก็ normal search ครับเห็นไหมพอมี field ปุ๊บเราจะ search Hyperion ได้ด้วยนะครับเพราะว่าเราเล่นหมดแล้วนะเห็นปะไม่เหลือแล้วนะ move zone หมดแล้ว เราเล่นหมดแล้วนะครับเนี่ยตรงเนี้ย ทีนี้ครับ Hyperion ครับ Master Flare Hyperion นะครับผมจังหวะนี้ครับก็โม่วีนัทมืดนะครับจ่าย1,500ครับแล้วก็วนกลับมา3ตัวครับเป็นไง ตึงปะ แล้วก็ลิงก์ครับ จังหวะนี้ life point เขาเหลือ 8,000 ใช่ไหม จังหวะนี้ life point เหลือ 8,000 ผมก็เลยเลือกที่จะทำตัวบวกพันแอดมานะครับ แต่ว่าทีนี้ผมกาผิด ผมก็เลย move ยิงไม่ได้นะครับ ผมก็เลยทำคาร์แองเจิลมาให้โดนลดแทนนะครับ แล้วก็แต่ว่า attack อ่ะก็ยังเกินอยู่นะ เพราะ3,900 3,000 1,100นะครับ ก็ 6,000 กว่า 8,000 กว่าพอดีนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแก้บอร์ดนะ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะก็จบไปแล้วสำหรับการ รีวิวกับเล่นให้ดู สั้นๆนะครับ อาจจะไม่สั้นมากแต่ว่า ก็ได้นะ จริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เล่นแป๊บๆก็แป๊บๆก็เคลียร์แล้วนะครับ จบแล้วนะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะครับ ก็ถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมช่วงนี้ก็อาจจะถ้าเป็นยูกิก็จะมีคลิปเยอะขึ้นนะจะมีคลิปสู้กับเพื่อนๆเยอะขึ้นนะครับ อาจจะเป็นยูทูบเบอร์ช่องอื่นๆนะครับ ก็คุยกันมาแล้วว่าเดี๋ยวจะเป็นการสู้กันแบบเล่นๆขำๆอ่ะก็เดี๋ยวมาติดตามกันได้นะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมวันนี้ก็ไปแล้วครับทุกคนแล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย